สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับเป็นครัว Best Kitchen ของเรานะครับวันนี้ผมมาแนะนำเตาอบนะครับ ตัวนี้เป็นเตาอบไฟฟ้าหนึ่งชั้นนะครับ ขนาดของถาดก็ สี่สิบคูณหกสิบ นะครับอันนี้ก็จะแถมไปนะครับตัวนี้เนาะ ส่วน body ด้านนอกก็จะเป็นสังกะสีนะครับตัวนี้ ด้านในก็จะเป็นเหล็กนะครับแล้วมีฮีเตอร์เนาะส่วนการทำงานของมันนะครับตัวนี้มีสองสวิตช์นะครับผม สวิตช์ตัวนี้คือสวิตช์ส่องสว่างนะครับเอาไว้ส่องดูขนมข้างในนะครับเวลาเราอบเนาะ ส่วนสวิตช์ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ควบคุมทั้งตู้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ตั้งเวลาได้ด้วยนะครับแต่อันนี้จะมันจะเตียนเฉยๆนะครับมันไม่ได้ตัดให้เนาะ อันนี้ก็เป็นไฟบนนะครับฮีเตอร์บนเนาะเดี๋ยว อันนี้อุณหภูมิตั้ง ยี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบ องศาเลยนะครับตัวนี้สูงสุดเลย อันนี้ก็อุณหภูมิด้านล่างนะครับ เวลาตั้งเวลาก็ตั้งไปเลยครับกดไปเนาะ แล้วแต่ลูกค้า แล้วก็เดี๋ยวรอไฟกระพริบข้างหลังครับมันก็จะนับถอยหลังให้เนาะ อันนี้กำลังไฟอยู่ที่ สามพันสองร้อย วัตต์นะครับไฟบ้านปกติ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนาะ ห้าสิบ เฮิรตซ์ สำหรับท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อมาทางเพจหรือว่า add ไลน์มา Best Kitchen หรือว่าโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สี่ สอง เก้า แปด หก เก้า แปด นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ